สวัสดีครับทุกคน เคยจินตนาการถึงสงครามที่อาวุธร้ายแรงที่สุดไม่ใช่ปืนไรเฟิลแต่เป็นคีย์บอร์ดไหมครับ ถ้าคุณคิดว่าสงครามในปัจจุบันยังคงมีแค่รถถัง เครื่องบิน และทหารเดินเท้าที่ถือปืนอยู่ คุณกำลังพลาดการปฏิวัติครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การรบไปแล้วครับ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงกองพลที่ได้ชื่อว่าเป็นกองพลที่ล้ำสมัยที่สุดในกองทัพยูเครน ตามที่ระบุไว้ในคลิป พวกเขาไม่ได้ใช้แค่โดรนที่บินบนฟ้า แต่กำลังใช้กองทัพหุ่นยนต์ภาคพื้นดิน หรือที่เรียกกันว่า NRK ในการทำภารกิจที่ทหารธรรมดาไม่สามารถทำได้ครับ และมันคือเรื่องจริงที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่ผมอยากให้คุณได้รู้ครับ ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปสู่โลกแห่งหุ่นยนต์นักรบ ผมขอพาคุณไปดูฉากที่น่าทึ่งที่สุดของคลิปนี้ก่อนครับ ลองนึกภาพภารกิจที่ต้องขนระเบิดหนักรวมกันถึง 750 กิโลกรัม หนักเท่ากับรถยนต์ขนาดเล็ก 1 คันเลยนะครับ บุกทะลวงลึกเข้าไปในแนวป้องกันของศัตรูถึง 1 กิโลเมตร เพื่อทำลายสะพานหรือทางข้ามสำคัญครับ ฟังดูเหมือนเป็นภารกิจฆ่าตัวตายของหน่วยรบพิเศษใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่สำหรับพวกเขาครับ พวกเขาใช้แค่หุ่นยนต์ขนส่งขนาดเล็กตัวหนึ่งที่มีชื่อเล่นว่างูหรือสมี ในการลากระเบิดมหาศาลนี้ไปวางแล้วกดปุ่มบึ้ม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับ การระเบิดครั้งนี้ทำให้ศัตรูต้องเปลี่ยนแผนการโจมตีทั้งหมดครับ มันน่าทึ่งมากครับ และนี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของสงครามยุคใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์คลิปนี้แล้วไปลุยกันเลยครับ หัวใจหลักของกองพลจู่โจมฐานที่ 3 นี้ คือการใช้ NRK หรือระบบหุ่นยนต์ภาคพื้นดินเป็นหลักครับ หุ่นยนต์บุรุษไปรษณีย์แห่งสนามรบ 80%ของงาน สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ 80%ของงานโลจิสติกในกองพันนี้ดำเนินการโดยหุ่นยนต์ทั้งหมดครับ หุ่นยนต์เหล่านี้ทำหน้าที่เป็นบุรุษไปรษณีย์แห่งสนามรบครับ พวกมันจะขนส่งทุกอย่างที่จำเป็นให้ทหารแนวหน้า ตั้งแต่อาหารน้ำกระสุนยันอุปกรณ์สร้างที่กำบังทำให้ทหารราบไม่ต้องเสี่ยงชีวิตเดินเท้าเข้าไปในพื้นที่อันตรายเพื่อขนของ ผลลัพธ์คือการสูญเสียกำลังพลในภารกิจส่งกำลังบำรุงลดลงอย่างมากครับ และนี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ และมีเรื่องที่น่ารักมากๆด้วยนะครับ บางครั้งทหารที่อยู่แนวหน้าเป็นสัปดาห์ ก็จะเขียนจดหมายให้ครอบครัว แล้วให้หุ่นยนต์ขนจดหมายเหล่านี้กลับไปยังฐานด้านหลัง เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาถ่ายรูปส่งให้ภรรยาและครอบครัวครับ เป็นการรักษาสายใยที่อบอุ่นในท่ามกลางสงครามที่โหดร้ายครับ